พาท่านผู้ชมไปอัปเดตโครงการ Building Energy Award of Thailand หรือว่า บี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ กันค่ะ พาท่านผู้ชมมาอัปเดตโครงการ บี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในอาคารที่เข้าร่วมแข่งขันการประกวดอาคารอนุรักษ์พลังงาน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ได้จัดกิจกรรมวันรักโลก รวบรวมขวดพลาสติกเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ โครงการปฏิทินอนุรักษ์พลังงานเพื่อน้อง จัดพื้นที่จอดรถสำหรับลูกค้าที่ร่วมอนุรักษ์พลังงาน ถือว่าคุณเป็นลูกค้า วี ไอ พี สำหรับศูนย์การค้าแห่งนี้ค่ะ
เราทำเรื่องของ Green World Concept Kiosk มาตรการเกี่ยวกับเรื่องของ Carpool ที่จอดรถใน Central World เนี่ยหายาก แต่ถ้าขับรถมา สี่ คนขึ้นไปเนี่ยมีที่จอดรถพิเศษให้ แล้วเรากำลังจะทำมาตรการที่เป็นลานจอดรถจักรยาน ส่งเสริมให้คนนำจักรยานมาใช้
ภายในเซ็นทรัลเวิลด์ใช้กระจกกันความร้อน เปิดรับแสงสว่าง ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เปลี่ยนมาใช้หลอดไฟ แอล อี ดี ทำการติดตั้ง ball cleansing ที่ท่อคอนเดนเซอร์ของเครื่องทำความเย็น ติดตั้งอุปกรณ์ปรับความเร็วรอบมอเตอร์อัตโนมัติ และคาดหวังว่าจะประหยัดไฟฟ้าได้ถึง สิบสอง ล้านบาทต่อปี เทียบเท่าการปลูกต้นไม้ หนึ่งพันหกร้อย ต้นต่อปีค่ะ
เราก็มีเรื่องของการปิดไฟ การติดแผงโซลาร์เซลล์นำไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เนี่ยเข้ามาใช้ลดการใช้ไฟฟ้าปกติลงไป เปลี่ยนหลอดจากที่เราเรียกว่าฮาโลเจนเนี่ยไปเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ ซึ่งก็จะช่วยลดค่าไฟ และนอกจากนี้ยังลดพลังงานความร้อนที่เกิดขึ้นจากหลอดฮาโลเจนด้วย ในฐานะของเราเป็นผู้นำในธุรกิจศูนย์การค้านะครับ จะลงมาทำเรื่องนี้อย่างเต็มตัว ไม่ใช่เฉพาะเซ็นทรัลเวิลด์จะขยายผลต่อไปอีกในศูนย์อื่นๆ อย่างไรก็ตามเนี่ยเงินลงทุนที่ลงไปก็ถือว่าเป็นการลงไปเพื่อเพื่อลูกหลานของเรา พวกเราจะต้องช่วยกันรักษาโลก รักษาพลังงาน อนุรักษ์พลังงาน และก็ลดการใช้พลังงานเพื่อความยั่งยืนของพลังงานของโลกเรา
กองทุนเพื่อการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน กระทรวงพลังงาน ได้สนับสนุนงบประมาณให้ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์จำนวน สิบห้า ล้านบาท เพื่อปรับปรุงระบบในครั้งนี้ค่ะ ช่วงคำถามร่วมสนุกกันนะคะ เรามีเสื้อส่งรอยยิ้มจาก Energy Update นะคะ มาฝากท่านผู้ชม หก รางวัลด้วยกันค่ะ สามท่านแรกที่ตอบถูกนะคะ ตามเบอร์ที่ เอส เอ็ม เอส บนหน้าจอค่ะ และอีก สาม ท่านตาม ดับเบิลยู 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 ดอท บี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ดอท เน็ต ค่ะ คำถามก็คือว่าเซ็นทรัลเวิลด์นั้นจะประหยัดค่าไฟได้ปีละเท่าไหร่ ข้อ หนึ่ง สิบสอง ล้านบาท ข้อ สอง สิบห้า ล้านบาท